ไปกระบองก็ได้ นี่ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เกือบคิวแรกแล้วพี่ เฮ้ย เกือบคิวแรกแล้ว เอาเรื่องวะ เอาเรื่อง เอาเรื่องเหรอ <laughs> มันจะสู้สองคนได้ไงวะ อุ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้อย่างฉลาด <laughs> โคตรฉลาดอะ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับกาก User นะครับแต่วันนี้นะครับเรามา collab ครั้งแรกของช่องเลยนะครับก็คือ มา collab กับน้องฝนนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดวลไม่ใช่สิไม่ใช่เราจะมาแบบลุมนะครับลุมนาโตะกันนะครับคุณผู้ชม
ฮัลโหลพี่ปุ้ย ชื่อน่ารักอะปุ้ย
ผู้ชายนะ
เออนั่นแหละชื่อน่ารัก
ไปดวลมีดกันนะ
น่ารัก
ไปดวลมีดกันนะพี่ปุ้ย
เล่นเลย เล่นเลยใช่ไหมครับ
เล่นเกมที่จะไปเล่นเลยทำไม เฮ้ยใครมาอีกอะ สวัสดีครับ
นานี่ลุงคนกี่กัน
เขาน่าจะเป็นคนจีนนะฝนพูดจีนได้เปล่า
คนจีนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นคนไทย
เอาคนไทย
อืม
เอาไม่รู้ไม่รู้เอาไงดีผมสามสามลุมสองก็ได้มั้งอย่างเงี้ย เอาไหม
ยังไงก็ได้ครับ
สามลุมสองก็ได้มั้งพี่ปุ้ยต่อให้หน่อย
น้องตู่บอกว่าสบาย
เออ เราจะใช้แบบ ยุทธการนะยุทธการป่าล้อมเมืองแล้วกันเอ้า ใครฆ่าตัวตายไปหนึ่งคน
ใส่แล้ว
เอ้ย
ได้
เราต้องล้อมเราต้องล้อมเราต้องล้อมอย่างเงี้ย เราเป็นเราเป็นเอ้ยใช้ได้ว่ะใครวะ ทำดีทำดีน้องฝนทำดีน้องฝนทำดี
ใครเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยเออหลังแตกไปพี่ล้างแค้นให้เราน้องเอ้ย zero two
ใช้ใช้ไม้เบสบอลมันไม่ถนัดเลยเหมือนเหมือนมันฟันช้ามากอะ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยอยากได้ไม้เบสบอลบ้างอ่ะ
พี่ ไม่มีเหรอ
ใช่ยังยังไม่ได้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมีแต่ปืนเนี่ย
เออ
<laughs>
อ๋อยังคุณไม่ได้เซตมาหรือเปล่า
มันมันต้องใช้มีดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช้อะไรก็ได้ไม้เบสบอลก็ได้
โอ้ย
ผมก็ใช้ขวานนะ
แต่อยากได้ไม้เบสบอลบ้างอะมีแต่ปืน นี่อย่าทำอย่าทำ
อยู่ไหนเนี่ย อืมเดี๋ยวผมแบกเองเฮ้อ
<laughs> ใช้ปืนนี่ผิดกฎไหมอ่ะ
ผิดผิด ห้องต่อไปแล้วกัน
เออเนี่ยอยากได้อยากได้บ้างอุ้ยนี่นี่นี่เจอแล้ว เอา
อย่าบอกนะ
ไม่มีแล้ว
อย่าบอกนะเธอวิ่งเก็บวิ่งเก็บของ
ไม่ไม่ ไม่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนอันนั้นเลยโหลดเอาอ่ะ อย่าทำเราโอ้ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้
โอ้โห ตายแล้วเฮ้ยทีมเขา อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
จะได้
โอเคได้ละ
เหมือนทีมเขาจะเก็บคิวเอาเก็บคิวเอาเลย
เออ
สิบสามหก โอ้ยผมตายเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ไอโตะมันโหดเกิน ผมเริ่มแค้นแล้วเนี่ย อืม เกือบหลังแตกไปดี
เดี๋ยวเอา
เออเออ เฮ้ยล้างแค้นโตะสะ อาซีโร่ทูได้ไม้เบสบอลแล้วนี่
ใช่ไปเก็บมาของใครก็ไม่รู้
แต่แล้วเธอก็ไม่บอกชื่อให้เราเรียกแต่ซีโร่ทูซีโร่ทู
<laughs>
เป็นไงได้อยู่แบบข้างๆสาวๆสองคนโตะคงอิจฉา
เออ
เฮ้ย
ตายเร็ว อยากได้ไม้
โอ้โห มันก็เซียน
ใช
ตบ
เกิน
มีไม้ตบแถวนี้ไหม
โอ้โห
โตะมันเซียนเกินพี่ว่า มันสไลด์สับสไลด์สับเลยอะ
ใช่ คือแบบพลิ้วมากอ่ะ
เออ
เออ
โอ้ย
อะไรเนี่ยชัชพลอะไรทำไมโหดร้าย
skill skill เราต้องสามัคคีกันหรือเปล่า
เจอเจอ
เอออุ้ย
เรียบร้อย
โหอุตส่าห์
เดี๋ยวเดี๋ยวคือ ทั้งสองคนทั้งสองคนตายต่อหน้าหนูอีกแล้วว่าไม่หนูกำลังเดินไปเว้ยแล้วก็ตายต่อหน้า นั่น
เออวะ ถือไม้เบสบอลใช่ไหม ซีโร่ทูคุณชื่ออะไรเนี่ย
โม
เป็นไงเลยครับ สเต็ปการคุยกับสาว